เรื่องของดวง โชคชะตา โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ ดวงรายวัน ประจำวันอังคารที่ 1 ธันวาคม พุทธศักราช 2563 สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการเงิน ช่วงนี้มีเกณฑ์กระเป๋ารั่ว ใช้จ่ายเงินเหมือนท่อประปาแตก เรื่องของการงาน ดวงชะตาของคุณเริ่มดีขึ้นตามลำดับ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จด้วยตัวคุณเอง แม้ว่าจะเหน็ดเหนื่อยมากก็ตาม เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักความสัมพันธ์ก็ยังดี ไม่มีปัญหาอะไร ส่วนคนโสดมีเกณฑ์มีคนเข้ามารัก แต่จะเป็นรักแบบผ่านๆ ไม่จริงจังอะไร สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ เรื่องของการเงิน มีเกณฑ์มีรายได้มาก แต่รายจ่ายก็มากเช่นเดียวกัน เรื่องของการงานมีเรื่องให้คุณเหน็ดเหนื่อย ทั้งกายและใจ แต่คนภายนอกก็ดูไม่รู้ ขอให้คุณหมั่นทำบุญสวดมนต์ไหว้พระเพื่อเป็นการเสริมดวงบ้าง เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ ความรักมั่นคง แต่ลึกๆบางทีก็แอบเบื่อ ส่วนคนโสดอยากมีคนดีเข้ามาต้องรีบคว้า มิฉะนั้นอาจพลาดโอกาสนั้นไปได้สำหรับคนที่เกิดวันอังคาร เรื่องของการเงิน ไม่มีปัญหาเรื่องการเงินเข้ามาให้คุณหนักใจ แถมมีโอกาสมีรายได้เข้ากระเป๋าเรื่อยๆอีกต่างหาก เรื่องของการงานมีเกณฑ์สมหวังในเรื่องของการงาน แถมกำลังจะมีโอกาสดีเข้ามาในชีวิตอีกด้วย เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรัก ถือว่าเป็นคู่ชีวิตที่คอยช่วยเหลือในทุกๆเรื่อง ส่วนคนโสดกำลังจะมีใครบางคน แอบสนใจในตัวคุณอยู่ แต่สงสัยจะเนียนไปหน่อย เพราะเขาไม่แสดงตัวออกมาสำหรับคนที่เกิดวันพุธ เรื่องของการเงินมีเกณฑ์สมหวังในเรื่องของการเงิน แต่ถ้าหวังเรื่องลาภก้อนใหญ่ๆ ยังต้องรออีกต่อไป เรื่องของการงานช่วงนี้จะวุ่นวาย อยู่กับคนหมู่มาก ยิ่งทำงานหนักและทำงานเยอะ ก็ยิ่งเรื่องเยอะ คุณต้องจัดการเรื่องจุกจิกวุ่นวายให้พ้นไปแต่ละวัน เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ แปลเปลี่ยนจากคนรักกลายเป็นเพื่อน ส่วนคนโสดช่วงนี้เป็นโสดดีกว่ามีคู่ เพราะถ้ามีรักแท้ชีวิตก็จะวุ่นวายอีกเท่าตัวสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดี เรื่องของการเงิน ช่วงนี้การเงินของคุณอยู่ในเกณฑ์ดี จะมีรายได้เข้ากระเป๋าเรื่อยๆ เรื่องของการงานมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานของคุณ แต่อาจจะมีปัญหาภายในองค์กรที่ทำให้คุณรำคาญใจบ้าง เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่กำลังจะมีข่าวดีให้ชื่นใจในไม่ช้า ส่วนคนโสดมีเกณฑ์พบรักกับการทำงานเป็นเหตุสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ เรื่องของการเงินมีเกณฑ์มีเงินไปดูแลครอบครัว และคนรักหรือญาติพี่น้อง เรื่องของการงานใกล้จะพบแสงสว่างในชีวิตแล้ว ขอให้คุณอดทนสู้ต่อไป เพราะความสำเร็จอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ แม้ว่าความสัมพันธ์จะไม่หวานชื่น แต่ก็ยังไม่ทิ้งกันไปไหน ส่วนคนโสด โลกจะเหวี่ยงคนดีเข้ามาในชีวิตคุณ แต่ยังไม่ได้ลิขิตให้รักกันในทันทีทันใดสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงินยังสามารถประคองการเงินไปได้เรื่อยๆ แม้ว่าจะมีเรื่องให้คุณจ่ายมาก แต่ช่วงนี้ไม่ถึงกับขั้นวิกฤตแน่นอน เรื่องของการงานกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในไม่ช้า ไม่ว่าจะการเปลี่ยนแปลงเรื่องของการงาน การย้ายงาน การย้ายตำแหน่ง เปลี่ยนแปลงบุคลากรรอบข้าง เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ ความสัมพันธ์รักมั่นคงดี ไม่มีปัญหาอะไรให้หนักใจ ส่วนคนโสดยังโสดต่อไป เพราะเป็นคนที่เปิดใจยากพอสมควร ดวงวันนี้ ดวงรายวัน คงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ